สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ วันนี้ผมไม่ได้พาทุกคนไปไหน ผมจะให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมพัน sub ครับ และผมขอออกตัวก่อนนิดนึงนะ ในรายละเอียดกิจกรรมและของที่ผมจะให้ต่อไปนี้ที่ผมจะพูด ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบหรือไม่พอใจจะว่าผมผมไม่ว่านะครับ ผมขอน้อมรับ เนื่องจากผมเคยพูดใน live stream ว่าผมจะแจกปีกทองใช่ไหมครับหนึ่งอันและที่เหลืออีกสองรางวัลเนี่ยจะเป็นอะไรก็ว่ากันไป ผมก็ตามหาปีกทองมาประมาณเดือนเดือนครึ่งแล้วครับ หลังจากที่มันครบพัน sub มาใช่ไหมตอนนี้มันประมาณพันสามแล้ว ตอนนี้มันประมาณพันสาม sub แล้วนะครับผมก็ไม่ได้ราคาที่เหมาะสมครับ มันแพงและก็แพงมากๆจนเกินไปนะครับผม บวกกับถ้าผมให้ปีกทอง ก็เท่ากับว่าคนที่เล่นเซิร์ฟทอเท่านั้นที่จะได้อยู่คนเดียวนะครับผม เพื่อนที่ติดตามผมมาเล่นกันอยู่หลายเซิร์ฟ ผมมองว่ามันก็จะไม่ค่อยโอเคในมุมมองผม ผมก็เลยบิดมาเป็นอย่างนี้ครับผมจะแจกบัตรเลเซอร์พินราคา ห้าร้อย บาทสำหรับรางวัลที่หนึ่ง สามร้อย บาทรางวัลที่สอง และก็ สองร้อย บาทสำหรับรางวัลที่สามนะครับผมก็ประมาณนี้นะ ก็อย่างที่ว่าไปใครจะมองว่าผมเป็นยังไงก็ได้ อันนี้ผมไม่ว่านะ แต่ผมมองมุมว่าถ้าผมแจกแบบนี้มันจะได้ร่วมสนุกและก็ได้เล่นกันหลายๆเซิร์ฟนะครับผมเพราะคนที่ติดตามเราไม่ได้มีแค่เซิร์ฟทอเซิร์ฟเดียวยังไงครับ เนาะก็แจ้งไว้ประมาณนี้ส่วนกิจกรรมมามาเริ่มกันว่าผมจะให้ทำอะไรเอออันนี้พูดยืดยาวนิดนึงนะครับฟังดีๆนะครับกิจกรรมเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ว่าผมจะให้ทำอะไรกิจกรรมนี้ไม่มีการสุ่มผู้โชคดีนะครับให้คนที่เร็วที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นอันดับหนึ่ง สอง สามตามลำดับนะครับผมผมจะไม่มีการว่าคุณร่วมสนุกเข้ามาแล้วผมจะไล่สุ่มไล่สุ่มอย่างนี้ไม่เอาผมให้คนที่เห็นคลิปนี้ไวที่สุดสามอันดับแรกนะครับเนาะมาพูดถึงกิจกรรมของเราต่อไปนี้เป็นคำถามแล้วนะครับผมถามว่าคลิปแรกของช่องเป็นคลิปอะไรและผมลงวันที่เท่าไหร่นะครับคลิปนี้อยู่ใน playlist ในช่องของผมทั้งหมดแล้วนะครับโดยที่ playlist ของผมในช่องมีทั้งหมดเก้า playlist นะครับและมันไม่ได้อยู่ในรีวิวแนะนำต่างๆใน อาร์ โอ ไม่ได้อยู่ในเดิน quest ต่างๆนะครับไม่ได้อยู่ในรองเท้าเทมไม่ได้อยู่ในไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับผมอ่ะที่เหลือไปดูกันเอาเองนะว่าคลิปแรกเป็นคลิปอะไรนะใช้ความสามารถนิดนึงนะครับผมผมก็ใบ้ให้ค่อนข้างเยอะแล้วนะเกินครึ่งแล้วนะครับผมอีกนิดนึงถ้าผมพูดอีกนิดนึงอ่ะคุณน่าจะรู้และเป็นไกด์ให้ได้เลยนอกจาก playlist ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะมันต้องตีหมาน้ำตาลครับเออผมพูดไว้แค่นี้มันต้องตีหมาน้ำตาลนะครับผมโดยเมื่อเพื่อนๆรู้คำตอบแล้วให้เข้าไปที่หน้าแฟนเพจของผมลิงก์จะอยู่ใต้ description กดเข้าไปเสร็จพร้อมกับผมจะลงคลิปนี้ไว้ให้นะครับไปตอบในคอมเมนต์ของคลิปนี้เท่านั้นและก็แชร์โพสต์ที่ผมลงคลิปนี้เป็นสาธารณะนะครับไปที่หน้า Facebook ของคุณหรืออันนี้ไม่บังคับแต่ถ้ามีจิตสาธารณะก็รบกวนแชร์ไปในกลุ่มให้ผมสักหนึ่งกลุ่มแต่อันนี้ไม่บังคับนะแต่อันแรกผมบังคับนะครับว่าให้แชร์สาธารณะไปที่หน้าเฟซของคุณนะครับผมแค่นี้เองอันดับหนึ่ง สอง สามที่ตอบเร็วที่สุดและคุณเข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นสามอันดับแรกคุณได้บัตรไปเลยครับ ห้าร้อย สามร้อย และก็ สองร้อย นะครับผม และเดี๋ยวผมจะไปไล่ดู ถ้าคุณทำถูกทุกขั้นตอนนะครับ ผมจะทักไปหาคุณ แต่ถ้าทักหาไม่ได้ ผมจะไปตอบในคอมเมนต์นะครับ ว่าให้ทักกลับมาหาผมหน่อยนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะ ไม่งงนะ ถ้างงย้อนกลับไปดูตามรูปที่ผมขึ้นให้ก็ได้ครับ หรือเดี๋ยวผมขึ้นให้มาทั้งหมดเลยเนี่ยแหละ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมเดินทางกันมาถึง หนึ่งพันสามร้อย Subscribe ผมยังต้องไปต่อนะครับ โดยที่มีเพื่อนๆร่วมสนับสนุนหนุนหลังผมไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ผมจะทำ อาร์ โอ ไปจนสุดทางครับ ผมบอกเลยว่าสุดทางแน่ จนกว่าวันหนึ่งเกมมันจะไม่ให้เล่นนะครับผมก็ขอบคุณล่วงหน้าไว้นะตรงนี้ แล้วก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่เห็นคลิปนี้และเข้ามาตอบคำถามด้วยนะครับผม เนาะส่วนกิจกรรมหน้าๆจะเป็นอะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าถึง step ไหนจะทำอะไร และขออภัยอีกทีหนึ่งใครจะว่ามันเยินเยอะก็ได้ ไม่เป็นไรนะครับ ที่ผมพูดไว้ว่าจะให้ปีกทอง ผมให้ไม่ได้ โดยเหตุผลของผมก็คือเป็นเหตุผลนั้นจริงๆครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ ไม่ใช่แค่ที่เซิร์ฟทอนะครับ พูดด้วยความจริงใจนะ ว่าอยากให้ทุกคนได้นะครับ ถ้าให้แค่ปีกทองอ่ะ มันก็จะให้ได้แค่เซิร์ฟทออย่างเดียว ผมก็นึกถึงใจเพื่อนๆหลายๆคนที่เล่นหลายๆเซิร์ฟที่ติดตามเรามาหลายๆเซิร์ฟนะครับผม เขาจะได้เอาตรงส่วนเนี้ยไปใช้ประโยชน์เนาะ คุณจะเอาเงิน ห้าร้อย สามร้อย สองร้อย เนี่ยไปทำอะไรก็สุดแล้วแต่คุณเลย เอาออกไปขาย cash point เป็นเงิน M หรือจะเอาไปเสี่ยงดวงอะไรของคุณ หรือจะเอาไปเติมเป็น วี ไอ พี ก็ได้ ผมยังมองว่าแบบเนี้ยมันได้ประโยชน์มากกว่าที่ผมให้อันดับหนึ่งปีกทอง และอันดับสองผมให้แค่ร้อยร้อยอย่างเงี้ย เออ มันก็ไม่ค่อนข้างจะไม่มีประโยชน์นะครับผมเนาะ ก็ ขอบพระคุณมากสำหรับทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ และขอให้ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะรักผมน้อย แต่ขอให้รักผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับผม โอเค วันนี้ก็ไปแล้วครับ สุดท้ายก็จะเป็นพระเอกลิเกหน่อยๆนะครับ พ่อจ๋าแม่จ๋า <laughs> ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม คนที่เห็นคลิปนี้ไวที่สุดสามอันดับแรกครับ บายครับ
There you are, standing across the window, staring at the bright.